นี่นะคะ สภาพหลังจากฝนตกหนักนะคะ ตอนนี้เป็นทะเลไปแล้วค่ะ นี่นะคะ ทองแท้นั่งดูน้ำหน้าบ้านนะคะ ทองแท้งง เอ๊ะ ทำไมน้ำหน้าบ้านมันเยอะจังแม่ เด็กๆเขาก็เล่นกันอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าฝนก็มีตกปล่อยๆนะคะ พรุ่งนี้แม่นาก็จะต้องกลับไปรับจ้างขายของนะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แม่นาก็หายดีแล้วนะคะ จากโควิด ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ จากท่าน FC ทุกท่านเลยนะคะ